มาเจดีนะคะเจดีนะคะ เจดี เพื่อเชียงแสนค่ะ ไป มาชม บรรยากาศนะคะ ไปไป เดี๋ยวดูเด้อแก้มก็แดงอังตังเลยนะ ช่วงนี้แก้มแดงอังตัง เห็นไหม สวยงามนะคะ ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะคะแม่น้ำ โขงนะคะ ดูเด้อแม่น้ำโขงเด้อ เป็นแม่น้ำโขงนะคะ
ส้มมาติดท่านติดไม้
เจดีย์ น้ำโขงนะคะ
อันนี้คือตั้งตั้งตั้งบ้านนาตั้งบ้านเฮาแล้วหลังมาแล้วมันก็
แหมอันนี้มันส่งเขาเก็บมันไม่ทำท้อง่แล้ว
นู นแม่น้ำโขงเห็นไหม
แล้วโรงงานติดใจจวนไปทำนั่นเนี่ย
ฝั่งนู้นลาวค่ะลาวประเทศลาวนะคะ
เนี่ยที่ที่เขาไปก็เรื่องเนี่ยที่เป็นเป็น
อ๋อหลังคา
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นลาวอ่ะ
เออเลยจากหันมาเลยจากหันมานั่นน่ะบ้านเนี่ยบ้านนาลันหลังคาแดงๆน่ะหลังคา
อ๋อ เออเพ่ก่อนกลางเพ่ก่อน อ่า
ประเทศลาว
แดงๆน่ะบ้านนาลันนี่
ฝั่งนู้นเด้อ
มันหลังนี่นะบ้านเขาไปอยู่หันอยู่
อ่า อ่า
อยู่มองมองนั่นน่ะ
ป้าตามองห้าเลยกันเนาะสีมีต้นมะพร้าวอ่ะ
เออมองตี เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะต้นเจ้าสูง
ต้นมะพร้าวสูงๆของอุ้ยเหรอ อ่าต้นเป้าเฮาต้นนั่นแล้วของอุ้ยสูงๆให้มันก่อนโดเดให้มันก่อนแล้วหลังคาแดงนั่นมันนั่นรันนั่นนะ
เออนั่นแหละกะ เออ เออ เออเออนะ
อ่า
บ้านบ้านนั่นแดงๆนั่นบ้านอีกพักมาให้หลังนึง
เห็นบ่
เออเออ
นั่นเป็นบ้านนาลัน
เออ
เออ
ฝั่งนู้นลาวค่ะลาว
อืม
นะคะ
นั่นไปหันไปหันก็เป็นโรงงานที่แม่มาทำมันไปหัน
แม่น้ำโขงนะคะ เป็นแม่น้ำโขงเด้อ
เออ
ก็เป็นนาข้างตอง
อืม
เออ
เข้ามาหันมันก็เป็นโรงงานส่งเขาเก็บ
เออ เออ
นั่นสวนที่ที่นาที่เขามาจำนองอยู่นั่นหัน
อากาศก็จะเย็นดีเนาะ
บ้านนี้
แล้วบ้านนั้น หลังคาสีเขียวตั้งนองนั่นบ้านไผ่ ที่ท้าจากบ้านเฮาหั่นน่ะ
นั่นน่ะบ้าน บ้านนั้นสี
อ่า
สีไป
อ่า อ่า
เออ
มาหรอ
นั่นนะเออนั่นกับ
เออ อ่า
บ้านหลังคาเขียวๆอันน้อย
อืม
แม่น้ำโขง ไหลไปถึงนู่นนู่นมันที่หนูไหนนำไปเรื่อยนะ
นั่น เป็นบ้านนั่นเลย หลังคาแดงๆนั่น
อ่า
บ้านนั่นเลยเขียวๆนั่นสีน้ำเงินนั่นก็ของงอ
น้ำโขง นะคะ
เออ
อืม
อ๋อหลังคาสีน้ำเงินนั่นนะของปันแหละ
เออเออ
อืม
บ้านเขาก็อยู่
บรรยากาศเนาะมดก็หลายหลายเด้อค่ะมันเพื่อน
อืม
มดเยอะจริงๆนะคะ
ขายต้นมะพร้าวอะเนาะ
มดแท้หลาย
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวนี้นั่นเห็นไหม
แท้ๆด้วย โอ้
นี้ดี
ยมดมันเยอะแท้ๆได้เนี่ย มดมีมากมาย ชมบรรยากาศ เจดีย์
ๆจ้างมันเป็นราคา
อ๋อนี่เราจอดทางขึ้นตำหนิมันได้ในรอถึง
อืมโอ้ยเก่า
มันเขา
หอนหอน
เนี่ยแล้วมัน
นี่ชมบรรยากาศนะคะ สวยงาม
ยางไอ้อันนี้มันไม่เงียบ
สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ว่ากันไปเนาะ ธรรมชาติ
อ๋อนี่เราศาลา
สร้างสรรค์ บนดอยนะเนี่ยบนดอยนะคะเพื่อนๆ เป็นบ่
ศาลา
บ้านอยู่แถวนี้แหละอืมนะคะบ้าน
ดีละ
บ้านอยู่แถวนี้เนี่ยอืม
เน้นยังคือ
นู่นฝั่งพุทธกันแล้ว
ที่เขาไปบวชเขาแบบ เพราะว่าถ้าไปบวชวัดใหญ่
สวยงาม
เอ๊ะเวลานี้เป็นเจ้าอี้เวลานี้เจ้าเข้าเวลานี้เขาอยากเออ แล้วไป
สบายสบาย
นี่ไปเป็นแยกกันนะคนละตีนะคนตีนี่ไป
ดูบรรยากาศ
เอออย่างที่อยากเขายังพอมันได้ไง
อืม
ได้
ดูบรรยากาศสดใส
โอ้ยอย่าไปนู่นเอาไว้นี่แหละไว้ในห้อง
โอ้มีห้องอยู่นี่บ่เนี่ยบัตเตอร์แจ๋วแหววเลยมีห้องอยู่นะคะ อืม สองคนหลาน เขย กับแม่ เงียบเย็นดีนะเนี่ย โอ้ ห้องใหญ่ที่ไหนยาวยืดเลยมั้งนะห้องน่ะ
ก็นอนกันสิบกว่าคน
แม่นแล้วมันยาวอ่ะ มันยาวเลยอ่ะ
ผมมาอันเอาแป้งมาใส่มดแต่ว่าไม่ได้ถูเต็ม
เออหมดมันหลาย
มดเยอะ
มันไอ้ชอกอะชอกทำไมเอาบ่หาซื้อชอกน่ะ ชอกขีดข้างฝาไปเลย
เนี่ย
ชอก
อืมวันเขาก็ขีดแล้วมดตก
ชอบกันหมดวะ
เต็มเลย
ชอกไอเนี่ยไอเนี่ยขีดไอ้มดน่ะตาเรือใบน่ะ แน่นอนเลยอ่ะ
ทิ้งไปทำไมล่ะ
ขึ้นทางใด ไปหาหลวงพ่อแล้วมั้ง
ยังยังยังสำรวจพื้นที่
สำรวจพื้นที่ <laughs> ชมบรรยากาศ ห้องยาวแล้วห้องเพิ่นน่ะ ประเทศลาวประเทศลาว <laughs> ไปเบิ่งประเทศประเทศลาวอ่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะพุ่นน่ะคนจีนเขาสร้างพุ่นน่ะ สร้างตึกพุ่นน่ะฝั่งปูน ประเทศลาว สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยแม่ ตกใจ <laughs> หลวงพ่อกติมัน เดี๋ยวก็จะเดินไปเอาน้ำก่อน ชมบรรยากาศเรร่ำเรไร หมดได้หลาย หมดเยอะมากนะคะ หมดหลายจริงๆเลยอะ หมดเยอะจริงๆ หมดแบบไอ้ธรรมชาติเขาเนาะหมดหมดแบบธรรมชาติอะนะ ธรรมชาติสร้างมาเนาะ ชมบรรยากาศ หมดเยอะแท้ๆเลยหมดไอ้เนี่ยหมดหมดหมดหัวดำ หมดมันหลาย เดี๋ยวจะไปเอาน้ำก่อน น้ำเฮาวางไว้พุ่นเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเด้อ ไปเอาน้ำก่อนก่อน ชมบรรยากาศนะบนดอยเนาะเห็นไหม ดูบรรยากาศบนดอยฟังพุ่นกับประเทศลาวนะคะ จะไปเอาน้ำก่อน มาวัดบนดอย นะคะ เขาตั้งไว้ ค่อยวางน้ำไว้ก็จะเอาน้ำไว้ก่อน อากาศเย็นเย็นนะคะเพื่อนๆบนดอยนะคะ บรรยากาศสุดยอดนะคะ ต้องพกน้ำด้วยนะคะว่ามันร้อนนะคะ มันแตกแล้ววะนี่ มันยัง ขอบคุณกันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาวัดบนดอยนะคะอยู่อำเภอเชียงแสนนะคะ มาชม เขาจะมาไอ้นี่กัน มาใส่ชุดขาว จ้ะ ชุดขาวเราก็เลยมาส่งเขา ครอบครัวพี่เขาอืมนะคะ เราก็พอได้มากับเขาด้วยนะคะ ก็ดีขึ้นกันเนาะครับเพื่อนๆเนาะ เราจะได้รู้กับเขาเนาะว่าเขาทำกันอะไรแบบไหนเนาะ แม่นบ่ โอเคนะคะ โชคดีกันทุกคนนะจ้า มาดูฝั่ง